คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
วิศวกรคนเนี้ยขอผมเป็นเมียได้หรือเปล่า You are my engineer บทที่ 11 คนรู้ใจที่อยู่ในหัวใจ พี่ปลายรอเลด้วย ผมวิ่งตามพี่ปลายออกมาโดยไม่ได้หันไปสนใจว่าคุณแทนจะทำหน้าอย่างไร เพราะกลัวว่าจะตามพี่เสาไฟฟ้าของผมไม่ทัน ก็ดูดิครับขาพี่มันก็ยาวอ่ะ แล้วยังจะเดินไวซะขนาดนั้น ไอ้ผมมันก็แค่หลักกิโลเมตร จะไปก้าวเท่าเสาไฟฟ้าได้ยังไงเล่า เลวิ่งดิ ไอ้ทะเลวิ่งดิ ปลุกใจตัวเอง พร้อมกับออกวิ่งเมื่อเปิดประตูออกมาข้างนอกได้แล้ว ก่อนหน้านี้คงวิ่งไม่ได้หรอกครับ ถ้าวิ่งก็ชนคนอื่นเขาเผลอๆได้กินยำรวมตีนอีก พี่ปลาย ตะโกนด้วยเสียงอันดังกลัวว่าอีกคนที่เดินห่างออกไปจะไม่ได้ยิน คนอื่นเหรอ ไม่สนใจหรอก ถึงจะมองมาด้วยแววตาสงสัยก็เถอะ เลไม่แคร์ ตอนนี้ระยะห่างของเราเริ่มลดลงเรื่อยๆ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่ปลายจะเดินช้าลงหรือเปล่า ผมก็เลยตามพี่แกทันน่ะ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมวิ่งละมั้ง ไม่อยากคิดเข้าข้างตัวเองว่าพี่มันเดินรอกลัวหน้าแหก มีไร โอ้โห เสียงแข็งมาก แข็งกว่าลูกมะพร้าวก็เสียงพี่ปลายตอนนี้นี่แหละ แต่ก็ยังดีนะ ที่มีกระจิตกระใจพูดออกมาให้คนอย่างเลเนี่ย ได้ฟังใจชื้นขึ้นมาหน่อย เพราะถ้าพี่มันไม่ยอมพูดด้วยเนี่ย ก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเหมือนกัน กลับบ้านกันครับ ผมเดินเข้าไปเกาะแขนของพี่ปลาย พร้อมกับเงยหน้าส่งสายตาออดอ้อนไปมองหน้าคม ที่ไม่ยอมหันหน้ามามองสบตากับผม แต่ไม่ต้องห่วงไป ไม่ก้มหน้ามามองกันใช่ไหม ไอ้ทะเลคนเนี้ยก็จะจัดการยกมือทั้งสองข้างขึ้น ไปจับหน้าคนที่ไม่ยอมมองมา จัดการดึงหน้าคนหล่อให้ก้มมามองหน้ากันซักก็สิ้นเรื่อง พี่ปลายเหมือนจะขัดขืนเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็ยอมก้มหน้ามามองตามแรงมือ ตาคมฉายแววดุจ้องมองมาที่หน้าของผม ไม่อยู่กับเพื่อนมึงแล้วหรือไง เสียงพูดที่อ่อนลงมาบ้างแล้ว แต่ก็ไม่ถึงกับปกติ ถามด้วยใบหน้าเรียบตึง แต่อย่างน้อยก็ทำให้ผมมีกำลังใจมากขึ้นมาอีกนิด มือของผมที่ยังคงวางแนบอยู่บนแก้มทั้งสองข้างของพี่ปลาย ตาคมเริ่มอ่อนแสงลง และยังคงจ้องมองมาที่ผมอย่างไม่ละสายตาไปไหน ผมเองก็มองสบตาเข้ามาในดวงตาคู่นั้น พี่ปลายไม่ได้ดึงมือของผมออกจากหน้าของตัวเอง ความอบอุ่นจากใบหน้าหล่อที่ผมได้รับผ่านฝ่ามือ ส่งผลให้หน้าของผมเผาร้อนตามไปด้วย ไม่เอาอะเลยอยากจะอยู่กับพี่ปลายมากกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ผมดื่มไปก่อนหน้านี้ไม่น้อยทำให้ผมไม่ได้หลบสายตาของอีกคนเหมือนทุกครั้งเวลาที่เราสบตากัน ความรู้สึกอยากให้อีกคนหายโกรธทำให้ผมพูดออกไปอย่างนั้น จะมาอยู่ทำไมกับกู อยู่กับกูไม่ได้กอดเหมือนอยู่กับเพื่อนมึงหรอกนะ เลไม่ได้กอดกันสักหน่อยนะพี่ปลาย คุณแทนเขาแค่ช่วยรับเลไว้ไม่ให้ล้มอ่ะ ผมตอบเสียงอ่อน ปล่อยมือจากหน้าของอีกคน จับที่แขนแล้วเขย่าเขย่าเบาๆ พี่ปลายทำเหมือนจะเบี่ยงหน้าหันไปมองทางอื่น แต่สุดท้ายก็ยอมมองหน้ากันเหมือนเดิม จริงนะพี่ปลาย เลจะล้มจริงๆนะ เสียงตอบกลับกับใบหน้าเรียบเฉยทำให้ผมยิ่งลนลาน รีบพูดยืนยันเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังกว่าก่อนหน้านี้ ก็ไง แต่คนตัวโตที่จ้องมองมาที่ผมก็ยังคงตอบรับเหมือนเดิม ถึงจะยาวขึ้นมานิดนึงก็เถอะ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ผมรู้สึกว่าพี่ปลายเชื่อผมเลย อย่าอืออย่างเดียวสิพี่ปลาย พูดอย่างอื่นบ้างนะ ทำไมรู้สึกเหมือนโดนพี่มันกวนประสาทยังไงก็ไม่รู้เลยล่ะ พี่มันไม่ได้พูดอือก็จริง แต่มันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย พี่ปลายอ่ะ ไม่เชื่อเลยหรอ เลยจะร้องไห้แล้วนะ คราวนี้ไม่ตอบทำนิ่งสนิท ใจผมนี่แป๋วไปเลย ไอ้ทีแรกที่บอกว่าจะร้องไห้อ่ะ แค่พูดไปงั้นๆแต่พอเอาเข้าจริงๆทำไมน้ำตากูซึมเลยวะ พี่ปลายอ่ะทำไมไม่เชื่อกันบ้าง ผมปล่อยมือจากแขนอีกคน หลังจากพูดจบก็ก้มหน้ามองปลายเท้าของตัวเองด้วยอารมณ์น้อยใจ ที่คนเป็นพี่ไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่ผมพูดสักที กูพูดตอนไหนว่ากูไม่เชื่อ กูก็เห็น อ้าว เสียงตอบกลับมานิ่งๆ เล่นเอาผมเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว อ้าปากเหวอ ตาค้างมองคนตรงหน้าด้วยความงงงวย อะไรวะ เห็นแล้วแท้ๆแล้วไงมาทำเป็นไม่รู้เรื่องเฉยเลยอะ ส่วนคนที่บอกรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วน่ะเหรอ ก็แค่ยิ้มมุมปากกับส่งสายตาเจ้าเล่ห์อย่างคนที่ได้รับชัยชนะนะสิ เห็นแล้วอยากกระโดดงับคอสักทีหนึ่ง นี่ผมโดนไอพี่เสาไฟฟ้ามันแกล้งเหรอเนี่ย อีกแล้วนะอีกแล้วแกล้งเก่งจริงๆเลย เพิ่งรู้นะว่าหมาชอบแดกยุง อ้าปากยุงเข้าปากไปทั้งฝูงแล้วไอ้เตี้ย พี่ปลายอ่ะแกล้งเลยทะเลร้องไห้ขึ้นมาปลอบเลด้วยนะเว้ย เดี๋ยวพี่กอดปลอบ มือหนาวางทาบลงบนหัวของผมและโยกโยกเบาๆน้ำเสียงอบอุ่นที่แทบไม่เคยได้ยิน เล่นเอาผมตาค้างไปอีกรอบ เงอะ พี่ อ่อนยวบเลยครับเจอคำนี้เข้าไปอ่ะ ตายครับตายไอ้ทะเลคนนี้ได้ลาโลกไปแล้ว ฝากประกาศให้ญาติโยมมารับศพผมด้วยนะครับผมสาธุ บอกแม่ให้ด้วยว่าลูกชายคนนี้ตายเพราะโดนเสาไฟฟ้าแอทแทก ไม่ใช่โดยการล้มทับนะครับ ถ้าเป็นเสาไฟฟ้าต้นเนี้ยเลบอกเลยว่าไม่ต้องล้มทับหรอก แค่พูดแบบเมื่อกี้เสียงนุ่มๆแบบเมื่อกี้ ไอ้เลคนเนี้ยก็ยอมตายอย่างสงบแล้วแอะ หายงอแงยัง ใครเขางอแงกันเล่า ผมกำลังจะตายจริงๆแล้วนะครับสติหายไปหมด แถมตอนเนี้ยผมกำลังโดนพี่ปลายกอดอยู่ ใช่ฟังไม่ผิดหรอกครับ พี่ปลายกอดผมอยู่ สติแตกแล้วตัวเหลว มือหนาที่ก่อนหน้านี้วางบนหัวของผมเปลี่ยนมาโอบรอบตัวของผมเป็นที่เรียบร้อย พี่ปลายดึงตัวของผมเข้าไปกอดเอาไว้ไม่แน่นมาก หน้าของผมซบอยู่ที่อกกว้างพอดี ทีแรกผมก็ไม่รู้ตัวหรอกนะครับว่า เพราะว่าเมื่อกี้กำลังอึ้งกับคำพูดของพี่มันอยู่ มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่เสียงของคนตัวโตดังข้างหูนี่แหละ หน้าไหม้แล้วจ้า หัวใจก็เต้นแรงสิจ้ารออะไร ตุบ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  แนบหน้าลงไปที่อกกว้างของพี่ปลายด้วยความเขินอายขั้นที่ไกลกว่าคำว่าสุด ถึงแม้ตรงนี้จะไม่เงียบเท่าไหร่นัก แต่เสียงที่ผมได้ยินตอนเนี้ยกลับเป็นเสียงหัวใจของไอ้คนที่กำลังเต้นแรงไม่ต่างจากผมเลย ตุบตุบ ตุบตุบตุบ เสียงหัวใจของเราสองคนเต้นไปในจังหวะที่เกือบจะเท่ากัน คงเป็นเพราะว่าหัวใจของผมเล็กกว่าคนตัวโตด้วยเหรอมั้ง ถึงได้เต้นเร็วกว่าพี่ปลายอยู่นิดหน่อย ซนเลยนายเตี้ย อะไรเล่า ตัวเองกอดเขาแท้ๆมาว่าเขาอีก ผมรีบดันตัวออกจากอ้อมแขนของพี่ปลายทันทีที่อีกคนพูดขึ้น ยังคงรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นของร่างกายพี่ปลาย หน้าของผมตอนนี้ไม่รู้ว่าจะแดงมากขนาดไหนแล้วอะแต่ความร้อนที่แผ่ซ่านบนหน้าของผมตอนนี้ลามไปถึงหูทั้งสองข้าง พี่ปลายมองผมด้วยรอยยิ้มน้อยๆ มือทั้งสองข้างยังวางอยู่ที่หลังของผมไม่ยอมปล่อย เข้าไปหาเพื่อนมึงต่อก็ได้นะ พี่ปลายไปกับเลไหม ช้อนตามมองอีกคนด้วยความออดอ้อนก่อนจะเอ่ยถาม นาไปด้วยกันนะ เลยอยากจะแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนเลด้วยอ่ะ มือของพี่ปลายยกมาวางบนหัวของผมอีกครั้ง หน้าคมก้มลงมามองสบตากับผม ก่อนจะพูดด้วยเสียงทุ้ม เดี๋ยวมึงจะไม่สนุกเปล่าๆ ไปเถอะนะ เลยอยากให้พี่อยู่ด้วยนะครับ พี่ปลายตอบรับสั้นๆ เหมือนที่เจ้าตัวชอบทำ ผมยิ้มกว้างออกมาด้วยความดีใจที่อีกคนยอมเข้าไปข้างในด้วย แต่ถ้าพี่ปลายไม่เข้ามา ผมเองก็ไม่เข้าไปเหมือนกัน หลังจากตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ผมก็รีบฉวยโอกาสตีหน้ามึนจับมือพี่ปลายจูงให้เดินตามเข้ามาในข้างในร้าน เดินผ่านหลายๆโต๊ะที่มองพวกเราสองคนด้วยแววตาสงสัยบ้าง บางคนก็ยิ้มมาให้ผม และผู้หญิงบางคนก็ส่งสายตาหวานให้คนตัวโตที่เดินตามผมอยู่ แต่พอเห็นมือที่เราจับกันเอาไว้ ก็หุบยิ้มมาในทันที <laughs> นี่แหละเหตุผลที่ผมต้องจับมือของพี่ปลายเอาไว้ อ้าวยังอยู่เหรอนึกว่าตายไปแล้ว คนแรกที่ทักผมแบบนี้คงไม่ต้องเดาเลยว่าเป็นใครก็ไอ้บิวจอมแทรกนั่นแหละครับ อยากจะบอกเพื่อนรักจริงๆเลยว่ากูได้ตายไปแล้วตอนนี้คือร่างใหม่จักจะบอกให้ พวกมึงนี่พี่ปลาย ส่วนนี่ชื่อบิวจอนกายแล้วก็ คุณแทนครับ คนหลังเนี่ยผมไม่อยากคิดว่าจะนั่งอยู่ตรงนี้กับพวกเพื่อนๆผมนะ นึกว่าแยกตัวไปแล้วที่ไหนได้ยังนั่งหน้าสลอนอยู่ที่เดิมเลยครับสวัสดีครับพี่ปลายเชิญนั่งเลยครับ ครับ พี่ปลายพยักหน้านิดหน่อยเพื่อเป็นการทักทายพวกเพื่อนๆของผมก่อนจะนั่งลงบนโซฟาเดียวที่ผมนั่งอยู่ก่อนหน้านี้ จากนั้นก็เหลือแค่ผมมาดิที่ไม่มีที่นั่งผมมองหน้าเพื่อนกะว่าจะเดินไปนั่งกับบิวและจอนแต่ ตุบ อะ ร่างของผมร่วงทับลงบนตักของพี่ปลายเพราะแรงดึงดูดของเจ้าตัว แขนแข็งแรงโอบรอบเอวของผมอย่างรวดเร็วเหมือนกับว่ากลัวว่าผมจะลุกหนีไปไหน ผมเอี้ยวตัวเล็กน้อยเพื่อมองหน้าคนตัวโตด้วยความตกตะลึง ไม่คิดว่าพี่ปลายจะทำแบบนี้ต่อหน้าของคนอื่น และจากที่ได้กอดพี่มันเมื่อกี้ก็ได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากตัวพี่มันนี่นา จะว่าไปแล้วเพราะความเมาคงไม่ใช่แน่หรือว่าพี่ปลายจะมีใจให้ผมแล้วเนี่ยมองอะไรเตี้ยนั่งดีๆเดี๋ยวตก ตอบรับเสียงแผ่วเหมือนกำลังลอยอยู่ในอากาศความสุขมากมายเอ่อล้นจนร่างกายกำลังจะระเบิด คนตัวโตส่งยิ้มน้อยๆมาให้ก่อนจะดันตัวผมให้นั่งดีๆเล่พวกกูอยู่นี่ยูฮูมึงจำพวกกูได้ไหม ไอ้บิว และก็ยังเป็นคนเดิมที่ทำลายความสุขของผมอยากจะถีบมันสักทีสองทีจริงๆไอ้ก่อนหน้าเนี้ยชอบแทรกก็น่าหงุดหงิดอยู่บ้างนะแต่ครั้งเนี้ยกูบอกเลยกูเกลียดมึงมากไอ้เชี่ยบิว <laughs> เพื่อนกูเขินจนหน้าแดงหมดแล้วพี่ป่ายเนี่ยสุดยอดเลยนะครับผมนับถือ <laughs> คนที่ผมนั่งตักอยู่หันไปก้มหัวน้อยๆกับไอ้บิวเหมือนกำลังตอบรับคำชมของมัน แล้วก็หัวเราะในลำคอเบาๆส่วนเลคนนี้น่ะเหรอยกมือปิดหน้าตัวเองสิครับ จริงๆอยากจะเนียนเอาหน้าซุกอกพี่ปลายอะแหละแต่ติดที่ว่ากลัวพี่มันจะถีบร่วงลงพื้นซะก่อน พี่ปลายเมื่อยไหมเลตัวหนักนะ หลังจากที่นั่งบนตักพี่ปลายมานานพอสมควรแล้วผมก็หันกลับไปหาอีกคน แต่เพราะว่าเสียงเพลงที่เริ่มดังทำให้ผมต้องก้มหน้าลงไปที่ข้างหูเพื่อถามคนที่ผมนั่งทับอยู่ คนตัวโตหันหน้ามามองผมก่อนจะส่ายหน้าเบาๆเพื่อเป็นคำตอบ ถ้าเมื่อยบอกเลได้เลยนะ เดี๋ยวเลไปนั่งกับเพื่อน ผมบอกกับพี่ปลายอีกครั้ง คราวนี้พี่ปลายไม่ได้ส่ายหน้าเป็นคำตอบ แต่ตอบมาเป็นคำพูดเลยครับ ตัวแค่ลูกหมาเองไม่หนักหรอก
งะว่าเลอีกแล้ว
เป็นลูกหมาไม่ดีเหรอ น่ารักดีออก เหมาะกับเลดีพี่ว่า พี่ปลาย พี่อีกแล้ว พี่ปลายแทนตัวเองว่าพี่อีกแล้ว พวกแก ไม่พอยังบอกว่าเลน่ารักอีก
ไม่ตายวันนี้เลยจะตายวันไหนเนี่ย
ครั้งนี้ผมว่าน่าจะเป็นเพราะแอลกอฮอล์ในเลือดเป็นแน่ ถึงทำให้พี่ปลายพูดกับผมด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แถมในตาคมยังมองมาที่ผมด้วยความเอ็นดูอีก มือทั้งสองข้างที่คลายออกจากตัวของผมกลับมากระชับมากขึ้น สายตาของเราสองคนสบกันนิ่งอยู่สักพัก ความรู้สึกวูบวาบจากการจ้องมองตาลามไปทั่วทั้งช่องท้อง หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นไปอีกครั้ง อย่างที่ผมเองก็ไม่คิดจะห้าม ขณะที่หน้าของเราเริ่มใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง แต่
พี่ปายกับเลเป็นแฟนกันเหรอครับ
เสียงของกายผู้ไม่เคยแทรกเวลาคนอื่นพูด เอ่ยถามขึ้นอย่างไม่รู้เวลา เล่นเอาผมกับพี่ปลายรีบผ่าตัวออกจากกันทันที เราสองคนมองหน้าคนที่ถามคำถามก่อนหน้านี้ด้วยความตั้งใจเสียเต็มที่ประหนึ่งว่าคุณครูกำลังถามคำถามที่กำลังจะออกข้อสอบในวันพรุ่งนี้ โดยที่ลืมไปว่าไอ้คำถามเนี่ย ที่กายมันถามอ่ะก็ทำให้ผม ใบไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ
โอ้ยเฮียกายมึงนี่มัน อะไรเล่าไอ้บิวกูก็อยากรู้
กายหันไปมองหน้าเพื่อนรักอย่างเอาเรื่องที่อยู่ๆไอ้วิวก็โวยวายใส่เจ้าตัว
เกือบแล้วกูเกือบได้ดูช็อตเด็ดแล้วเพราะมึงคนเดียวเลย อะไรช็อตเด็ดอะไรของมึงบิว มึงร้อนตัวเลยกูบอกเลย
ไอ้บิวหันมามองหน้าผมก่อนจะยิ้มกรุ้มกริ่มล้อเลียนผมอยู่ ผมก็โวยวายขึ้นมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย จนเพื่อนคนอื่นก็พลอยตกใจหันมามองผมไปด้วย สัตว์ <laughs> ไอ้เลมึงโคตรลนเลยอ่ะ พี่ปลายอย่าเงียบดิช่วยเลก่อน ผมที่สู้เพื่อนตัวเองไม่ไหวแล้ว ก็รีบหันไปหาตัวช่วยที่จริงๆแล้ว ผมแม่งโคตรคิดผิดเลยว่ะ เพราะว่าพี่ปลายไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยสักนิดทำแค่ขยี้หัวผมเล่นให้ ยิ่งอายไปมากกว่าเดิม เตี้ยเอ้ย ว่าแต่ตกลงสองคนเป็นอะไรกันครับ กายเอ่ยถามขึ้นมาอีกครั้งอย่างไม่ละความพยายาม อาจจะเป็นเพราะว่ามันอยากจะรู้จริงๆเลยถามย้ำออกมา เพราะปกติแล้วมันจะไม่ค่อยยุ่งเรื่องของชาวบ้านมากนัก เป็นคนรู้ใจ
ไอ้เหี้ยคำตอบพี่ไม่โคตรหล่อพี่ปลาย my idol
คำตอบของพี่ปลายเล่นเอาผมพูดอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว ต่างจากคนตอบที่หันไปยิ้มให้กับไอ้เพื่อนเวร
แล้วเลล่ะ พี่ปลายเป็นอะไรกับเลเหรอ
จอนทำไมถามแบบนั้นกันล่ะ จอนที่นั่งอยู่เงียบๆไม่รู้อะไรดลใจอยากให้พูดขึ้นมาบ้าง แต่พอพูดทีเนี่ยไม่ได้ช่วยผมเลยครับ ก็พี่ปลายบอกว่าเลเป็นคนรู้ใจ เราก็เลยอยากรู้น่ะ ผมจ้องหน้าเพื่อนสนิททบทวนกับหัวใจตัวเองว่าควรจะตอบหรือไม่ตอบกับเพื่อนดี และเมื่อคิดได้ว่าคงไม่เสียหายอะไรถ้าผมจะตอบ และมันคงเป็นโอกาสสักครั้งให้ผมได้พูดความรู้สึกของตัวเองกับอีกคน ผมหันกลับมามองหน้าคมของคนที่ผมนั่งซ้อนอยู่บนตัก จ้องลึกเข้าไปในตาคมสีเข้มนั้นก่อนจะพูดคำตอบที่คิดเอาไว้ พี่ปลายเป็น คนที่อยู่ในหัวใจเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมสารภาพความรู้สึกกับคนตรงหน้า ถึงแม้ว่าเราสองคนจะเริ่มเข้าใกล้กันมากขึ้น แต่ผมก็ไม่เคยได้บอกความรู้สึกจริงๆจังๆกับอีกคนเลยสักครั้ง ตาของเราสองคนยังสบกันนิ่งเหมือนกับว่าหยุดเวลาเอาไว้ เสียงรอบข้างที่ดังก่อนหน้านี้ก็เงียบหายไปหมด เหลือเพียงแค่หัวใจของเราสองคนที่ดังก้องประสานกันอยู่
จูบเลยครับ พวกผมไม่แอบมองหรอก
ไอ้เหี้ยบิว ผมรีบหันไปด่าเพื่อนตัวดีที่ชอบจริงๆไอ้เรื่องพูดแทรกกูเนี่ยอยากจะถามจริงๆอยากจะถามจริงๆเลยว่ามึงจะพูดขัดขึ้นมาทำไมวะเนี่ยกูเกือบได้ฟินแล้วไหมจะดูนั่งเฉยๆไม่ได้ อย่าครับอย่าคิดว่าที่ผมด่าเพื่อนเพราะเขินผมด่ามันเพราะว่าขัดความสุขผมนี่แหละ หลังจากที่เวลาล่วงเลยเกินเที่ยงคืนมามากพอสมควร พวกเราก็ตกลงแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันจากที่แรกผมตั้งใจว่าจะกลับกับจอนแต่พอพี่ปลายมาด้วยก็เลยไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้อะ จอนเลยกลับกับบิวแล้วก็กาย ส่วนคุณแทนเห็นว่าให้รถทางโรงแรมมารับ ขอยอมรับตรงๆเลยนะว่าตอนที่นั่งอยู่ด้วยกันผมนี่แทบจะลืมคุณแทนไปเลยอะ และคุณแทนเองก็ดูเหมือนว่าจะสนุกกับการได้คุยกับกายมากกว่าจะมาสนใจกับผม สงสัยว่างานเนี้ยเพื่อนผมจะได้เพื่อนใหม่แล้วล่ะครับ ปัก ขอโทษครับ ไม่เป็นไรครับหันไปตอบกลับคนที่เดินมาชนขณะที่กำลังเดินตามพี่ปลายออกมาที่หน้าร้านผู้ชายตัวพอๆกับผมส่งยิ้มมาให้อย่างเป็นมิตร คนตรงหน้าเป็นผู้ชายที่น่ารักน่ามองจนผมเองก็ละสายตาไม่ได้เลยเหมือนกัน เราสองคนส่งยิ้มให้กันนิ่งอยู่อย่างนั้น มีอะไรเตี้ย เปล่าครับ จอมละสายตาจากคนที่เดินชนกันก่อนหน้านี้เพราะเสียงเอ่ยถามของคนเป็นพี่ที่เดินนำอยู่ข้างหน้า พี่ปลายหันหลังกลับมามองผมด้วยแววตาสงสัย แล้วก็เปลี่ยนไปเมื่อหันไปเห็นหน้าของอีกคน พี่ปลาย ยิ้ม
สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio